สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มเบญจภาคีนะครับวันนี้ เป็นคิวของพระกำแพงอีกเช่นเคยนะครับพระกำแพง ซุ้มกอนะครับเป็น กรุทุ่งเศรษฐีนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็เป็นพระ ในสมัยของกรุงสุโขทัยนะครับ ประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 นะครับ ก็ อย่างต่ำๆก็ 800 ปีนะครับ มาพิจารณาดู องค์แท้ๆกับ ด้านนี้นะครับ พระแท้ด้านนี้ก็จะเป็นพระที่ ทำขึ้นมาใหม่นะครับนะ ดูลักษณะ ก็จะเป็นตื้นๆนะครับเป็นตื้นๆเป็นไม่มีมิตินะครับ นะทำมาก็ ทำไม่เหมือนหรอกนะครับไม่เหมือน นะครับยิ่งส่องใช้กล้องนี่ยิ่งจะ คนละเรื่องนะครับกับพระแท้นะ นี่นะครับมาดู ตาเปล่าก่อนนะครับนะ ธรรมชาติของพระดินเผานะครับซุ้มกอก็จะมีพระเนื้อชินด้วยนะครับพระเนื้อชินก็จะ เท่าที่เห็นก็จะเป็นพิมพ์กลางนะครับ นะ คัดน่าจะมีแต่พิมพ์กลาง นะครับเนื้อชินนะครับ แต่ เนื้อดินเนี่ยเขาจะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ขนมเปี๊ยะ นะครับก็จะเป็นดินเผานะครับนี่ดินเผาที่เผาได้ ไม่ค่อยแกร่งนะครับนะ นี่นะครับ นี่อันนี้เป็นพระที่ทำขึ้นมาใหม่นี่ นะครับดู นะครับดูตาเปล่าก่อนก็ได้นะอันนี้คือ พระไม่แท้นะนี่นะ นี่ ดูพระแท้เขาจะเป็นลักษณะที่เป็น มี น้ำว่านนะอยู่ข้างในนะแล้วก็แร่ดอกมะขามนะ เป็นสีน้ำตาลนะ ไข ราดำพวกนี้นะครับ นะครับ สำหรับผู้ที่ดูจนชำนาญแล้วก็ตาเปล่าได้เลยนะครับนะ นี่ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะ ครับลงกล้องให้ดู นะครับองค์นี้ก็อยู่กับผมก็นานแล้วนะครับ นะครับก็จะมีบางวันก็จะส่องเห็นในตัวกินมดนะครับคล้ายๆปลวกนะ ขาวๆนะมากินตามซอกนะกินน้ำว่าน นะครับที่อยู่ในองค์พระนะ ไข่ขาวๆเขียวๆนี่ก็คือ เจ้าของเก่าเขาเลี่ยมใส่อาบน้ำนะครับก็จะเป็นคราบเขียวๆนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ไหม ตาดำนะแต่กระเทาะก็จะเป็นชั้นๆนี้นะ ข้างในก็จะเป็นสี เทาๆสีน้ำตาลสีดำๆนะ น้ำว่านนะครับน้ำว่านที่ซึมออกมาจากเนื้อพระนะ แดงๆน้ำตาลน้ำตาลมีจุดเป็นจุดนะครับเป็นเขาเรียกแร่ดอกมะขามนะ ดินกำแพงเพชรนะครับเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ นี่นะ เม็ดกรวดที่อยู่ ในพระซุ้มกอเขาจะเป็น สีออกใสๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ที่ฝังอยู่กับตรงกระหมับนะครับ ออกใสๆนะมีไม่เยอะหรอกนะครับ เขามีไม่เยอะหรอกเม็ดกรวดนะ ครับ นะครับ ยิ่งสัมผัสยิ่งมันวาวนะครับ พระแท้นะ มีความลึกลึกก็คือลึกอะไรนะครับนูนก็คือนูนเลยนะ มันจะแตกต่างกับพระที่ทำมาใหม่นะครับนะ ที่ทำมาใหม่ก็จะ มี ไม่มีมิตินะครับดูแล้ว นี่นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นรูเม็ดกรวดที่หลุดไป เวลาตัด นะครับตัดโดนเม็ดกรวดออกไปนะธรรมชาติเลย นี่เม็ดกรวดใสๆนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นร่องๆแบบนี้นะเป็นสันๆแบบนี้นะ เห็นไหมครับ เนี่ย การตัดของพระซุ้มกอนะครับ นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นองค์ที่ สวยนะถ้าไม่หักฐานตรงนี้นะ ก็ คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับว่า ตั้งราคา ไว้ที่เท่าไหร่ก็ น่าจะ คุยกันไม่รู้เรื่องแหละนะครับแต่นี้ก็ทะเลาะก็เทาะไปนะ เจ้าของเก่าเขาเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเป็น กรอบงอนะครับเป็นกรอบงอ ก็ผมก็ แกะออกนะครับแกะออก นะมีคนขอซื้อนะ แกะออกไปนะครับแกะออกขายไป ทีนี้ก็จะเหลือองค์พระนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะ หากรอบสวยใส่นะสำหรับวันนี้ก็ชมกัน แค่นี้ก่อนนะครับให้เปรียบเทียบระหว่าง นี่ของเก๊เห็นไหม ของเก๊ดูนะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เราดูแบบ เบลอๆไม่ ดินก็ไม่ใช่นะนี่นะ ก็พยายามต่อไปนะครับของเก๊นะ ก็ทำให้มันเหมือนหน่อยนะโอเคนะ ครับโอเคครับสวัสดีครับ